อันหนึ่งค่าคำนับน้อมต่อพระครูผู้การุณโอเอื้อและเจือจุนอนุสาตทุกสิ่งสรรยังบ่ทราบก็ได้ทราบทั้งบุญบาปทุกสิ่งอันชี้แจ อให้ชัดเจนจิตมากด้วยเมตตาและกรุณา่อ่เอียงเอ็นเหมือนพันมาแกล้งเกณฑ์ให้ฉลาดและแหลมคมขาจัดเขาบันเทาโมหหจิตเมื่อที่งุน ขังขานะอารมณ์ก็สว่างกระจ่างใจคุณสวนนี้ควรนับอเอวเลินาแดนไตรควรนึกและตรึกในจิตตา้อมนี ขอให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ